ไปเฮา
ทางไปนาที่หน้ากับทางไปนาเอต่างกันเนาะ
<laughs> อะไรกันติน่า
ทางไปนาที่หน้ากับทางไปนาเอต่างกัน
อ๋อติน่าท่านได้เห็นแล้วว่าตอนไปนะไอ้ท่านได้ตอนมันแล้วได้เห็นไป
เอไทยลงเนาะ
เออ
ต่อไปนี้ผมจะมั่นไปนาครับเอวะ หัวได้หัววะ
ตอนนี้ใส่ความสามารถครับพี่น้องครับถ้าเขาลงมาตรงนี้นะลงมาตรงนี้มันสิบืนขึ้นบ่ได้ครับ ก็เลยอ้าวโอ้โอ้
สาวแตกเลย บนอย่าเห็นนะ มันอันตรายนะคือ
เอาไงนี่เอาไงนี่เขาน่ะ สู้ได้ป่ะนี่
เลิกได้ขนาดทางนี้
โอ้ ไป
โอ้ยยานไปเนาะ
เตรียมตัวนะครับโอ้มันลึกแท้บอล บอลมันลึกมันลึก โอ้ยทีน่าเอาดีๆจับดีๆระวังระวังระวัง โอ้โอ้โอ้
ลงไปได้ลูก โอเค
ไป
ว้าเสียวขนาดเมื่อกี้นี่
ภูตาลปัตรนะครับอย่างที่บอกครับว่า เบิ่งอยู่แจใดมุมใดนะครับลักษณะแล้วก็รูปทรงก็ยังคงคล้ายคือเก่านะครับถึงแม้ว่าสิเดินทางไปไกลตอนนั้นผมเคยไปประมาณ10กิโลเมตรนะครับ 10-20 กิโลเมตรแต่รูปทรงของภูตาลปัตรนะครับก็ยังคงตั้งงาม อยู่แบบนี้ครับยังเป็นลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ในขณะที่เราเดินทางมาไกลเติบแล้วนะครับก็ยังเห็นรูปทรงของภูตาลปัตรคือเก่าครับ เป็นลักษณะเดิมเลย ท้องไร่ท้องนาข้าเจ้ารู้สึกว่าสดชื่นครับพี่น้องครับ สดใสครับ ขึ้นน้ำขึ้นเขานะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ โอ้ย คักขนาดครับ เส้นทางในการเดินทางเขา ว่าสิฮอดบ่ น้ำบ่แม่นหน่อยนะครับนี่ พูดอะ เฮ้ย บ่ได้สิขึ้นโน้นได้บ่เนี่ย แม่นบ่ โอ้ย หนักหน่วงได้บ่เนี่ย บ่เชี่ยวชาญเฮ็ดบ่ได้ครับ โอ้ นำเข้าไป <laughs> โอ้ย น่ะ ชินแล้วบ่ ยามแล้งไคกว่านี้เยอะเนาะ ยามมันนั่นบ่มีฝนนี่ เสพเอาบรรยากาศรอบๆครับ แทนพี่แทนน้องผู้ที่เพิ่นบ่ได้มานำ ส่งมอบบรรยากาศเหล่านี้ไปฝากพี่ต่อน้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่มาของคำว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้านะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าพื้นที่ ณ ตรงนี้นะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับ ถือว่าตกแล้วนี่ แลดำมาแล้วครับ แต่อีกพื้นที่ตรงนู้นนะครับ นั่นก็คือแบบยังแจ้งสว่างธรรมดานะครับเนี่ย ถ้าเฮาอยู่ ณ จุดๆนี้เฮาสิได้เห็นได้ชัดเจนเลยครับ ถ้ามีภูเขานะครับ บ่แม่นหม่องเลี้ยงควายหั่นตินี่
แม่นแล้วบ่
เออ
หญ้าบ่มีเลย
เออ ยกมือ แกะเซาะ แกะเซาะตี
โอ้ย แกะเซาะ
แกะเซาะ
แปลว่าหยัง
จักแล้วเห็นเขาพามา มา
เซาะกันเซาะ
ตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาฮอดเถียงนาน้องติน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ เป็นจั่งใด คันคนท้องนี่นั่งบ่ได้เด้นี่
ลุเลย
ลุเลยล่ะจังซี่
เกิดเลย
แต่เฮาบ่ท้องนี่ก็ใส่เฮาก็สิลุแล้วตอนนี้ ตอนนี้ครับกะเถียงไฮ่เถียงนาหม่องเก่าที่เคยมาเฮ็ดเลือดแปลงนะครับ ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้เฮากะได้เดินทางมาฮอดแล้ว พักผ่อนเซาเมื่อยเซามีแฮงซะก่อน เฮาก็จั่งไปเลาะไปลุยโลกานะครับเนาะ น้องติน่า อันนี้กะติน่าได้เฮ็ดข้าวไฮ่บ่
บ่ได้เฮ็ด บ่มีบ่อนเฮ็ดปีนี้
มีแต่ข้าวนา มันบ่อนเก่านั่นยังปลูกบ่
ปลูก
ปะไว้ให้เลี้ยงควายแล้ววะ ปลูกอยู่ เอา โอเค ตอนนี้เฮาเดินทางมาฮอดแล้ว เซาเมื่อยเซามีแฮงก่อน เฮาจั่งไปหาโลกาในแม่เนาะ โอเค ไป
ฝนตกแฮงเลย
ตอนนี้ครับฝนตกแห้งเลยนะครับในการ เดินทางมาทุลักทุเลแล้วก็ มาเจอกับปัญหาที่ฝนตกนะครับตอนนี้ เอาไว้ยังสิวะ นี่ บ่
อันนี้เขาลกแล้วอันนี้ลกดำนาที่นามันเหลือ
เอาอันนี้คือจงไว้ป้าไว้ให้ยังสนะ
มันเหลือ
เอา เหลือก็คือบ่ลงให้มันแล้ว
เอาลกทิ่มเสียดายมัน
เอา
ตำเอาค่ามันแหละ
บ่
ปลาไว้นี่มันเขียนอยู่
ป้าไว้ให้มันเป็นเข่าบ่ทันได้เกี่ยวติ
โอ้มีหนวดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
วิธีซักกานี่เขาซักอันใดที่น่าคือเป็นจังซี่ไส
แม่คันลุง
นี่ เป็นจังคือเป็นกองสิเฮ็ดจังได๋เอา นี่
เอาแม่คันลุงซักแล้วก็เอาเข้าป้อนใส่
บ่ได้วาน ซักคือซักเอาให้นี่ ไป
กด ละ
ตามติดน้องติน่าไปครับเฮา นางเอกก็ย่างไว้แท้นางเอกก็เบาๆกับพี่กับน้องเนาะ
บ่เขาบ่เว้าก็ได้เขาเบิ่งหน้าก็พอเพราะว่าเขาว่าติน่าเฮ็ดคลิปหยังเขาก็เบิ่งว่าซั่นเขาจะได้เบิ่งเขาจะได้เห็น
ฮะ โอ้ <laughs> มานี่มานี่มานี่
เนี่ย
คำว่าเขานี่พี่น้องว่าเอ้าเป็นหยังคือว่าเขา
มันก็ว่าเขา
เพราะว่า ทางนี้เขาเจ้าลึงว่าจังซี่เนาะสมมุติว่าคือจังบ่าวเอกสิว่าเพิ่นเป็นบ่ผู้อื่นสิว่าเพิ่นแต่ตินาเรื่องว่าเขานี่มันบ่ได้ว่าแยกแยะว่าพี่ว่าน้องว่าอายุน้อยอายุใหญ่มันเป็นสรรพนามที่ทางไทบ้านเขาเจ้าเอิ้นเนาะ
ว่าแบบสุภาพหั้นนะ
ว่า เขาคือคนอื่นบ่ว่าสิเป็นผู้เล็กผู้น้อยผู้ใหญ่ใส่เขาก็ถือว่าเป็นคำสุภาพของพื้นที่ตรงนี้นะครับต้องเรียนพี่น้องทราบเด้ตินาว่าเขานี่ อีสานบ้านเฮาอาจสิว่า
บ่สุภาพ
สมมติว่าเว้ากับผู้เฒ่าของเขาน่ะของแม่นบ่สมมติว่าคนมีอายุแม่นบ่คันว่าของเขาปุ๊บนี่สิกลายเป็นคำบ่สุภาพ
อ๋อ
ของไผนี่สมมติว่า ของคน90ปีของเขาหั่น เขามาวางไว้บ่สุภาพแต่ความเป็นจริงคือ
อ๋อ ของลาวอันนี้ว่าคันว่ามันก็ต้องว่าของเขาหั่นแหละเพราะว่าเขาบ่รู้จักเด้เขาก็ว่า
นั่นล่ะ จังว่าเรียนให้พี่น้องฟังหั่นล่ะ
อ๋อ
บ่เป็นหยังเนาะถือว่าเป็นคำที่ปกตินะครับนะ
ไป โอ้ฝนสิมาฮอดแล้ว
เอาคือว่าฟาดใส่กันจังซั่น
เอากระฟาดจังซี่ตัว
คือฟาดใส่อ้าย
เอา
สังตี ฮะ
<laughs> สิฟาดจังได๋ซั่นน่ะ
บ่แม่นสั่งให้ตีบ่แม่นเครียดให้ว่านี่ปะตี
บ่แล้
แม่นบ่ สิเอาขึ้นมื้อนี้มื้อเดียวติเฮ็ดจังได นี่เป็นบ่นี่คือวิธีการลกกันบ่
บ่แล แม่น ทุกคนก็น่าจะเห็นคลิปจีน่าแล้วเนาะคลิปอันนั้น
เอ้า มันก็บ่ได้ยากตัวนี่ติน่ะ
บ่ได้ยาก
เดี๋ยวบ่เอเชียนห
หาค้อนพุ่นนะ
าคอนก่อน
อันนี้มันน่า
นี่บ่
เออเด้สบายบ่
จะสิเป็นอยู่ตัว พ่อสิเป็นเคยเล่าได้ติเป็นจังซี่ เป็นได้บ่
ขับรถไถเป็นบ่ไปทางเฟือนได้บ่
ครับแต่สีส้มแล้วเด้
<laughs>
มือสติสมบูรณ์นะ ต้องว่า
ได้ตู้อัวก็มีอัน
ไปจับแน่นอนแม่นางอันบ่มันเป็นอาสุติ ไม่ลื่นถึกจะเนาะ
คัก ติน่า โลกาภาษากะมุเขาเอิ้นว่าหยัง
เทรกา
เคลกล้า
เท
เห็นบ่
รกา
คิดฮอดได้สระเอง
อืม
บ่ สระเองกันบ่
เอาลบนี้ก็ได้
บ่คิดฮอดนะ
แมน
อันฮักเจ้าดิ
รักบา
รักบราสระเอง
บ่
แกะเสาะดิ
กีมา เกสโซไปว่ากีมา
การการการ
ลงได้อยู่บ่10 มัดนี่ไอ้นะ
ได้
อยู่พุ่นกับเจ้าว่านเอาวะว่านเอาหรือจริงดำอีกวะ อยู่
อยู่พุ่นเนาะวิธีการติน่าเขาเจ้าวานขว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 กันว่ามันปรุงสิแล้วเขาเจ้าก็สิไปเห็นสิบ่เนี่ยติน่าเบิ่งวิธีการที่พุ่นเนาะ
ไทยนะ
มันบ่เป็นเงาสิเด้ มันก็สิเป็นทั้งเบิดมันก็สิ กำแล้วก็มา เอาอีหลี
<laughs> จินตนาการ
มันสิเห็นมันสิเห็นสิวิธีลงมันสิ สิขวขวขวหลายๆเนาะ
อืม
หลายๆได้เป็นกำมันบ่
อืม
กำมันสิเนาะขออนุญาตนะครับมันก็สิเป็นตุ่มเนี่ย
อืม พวก
เนี่ย มันก็สิเตะออกง่ายกว่านี้ นี่ อีสานนี่เนี่ย แต่ว่าจังซี่มันดินจังซี่มันเตะบ่อยากออกแล้วเนี่ยมันต้องฟังสิเนาะ
อืม มีสั่งกันบ่จัก ฟาดใส่
เออ
เอา
<laughs> เว้าคืน
<laughs> แต่ยังฝาดจะอ้ายยังฝาดเนาะ นี่ครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นการได้มา เรียนรู้เบิงวิถีการดำเนินชีวิตของน้องติน่านะครับหลังจากที่เฮาเอาลกจังซี่เอาติน่าเอาลกจังซี่ไปปุ๊บย้ำดำเนี่ย
จิกเอา
จริงสิ
จิกสินี่จิกซ้ำพอดีแล้วก็
ซ้ำนี่เลย
ไว้แล้วก็ตัดเดี๋ยวสิมาอันแก้ดราม่าตัวเขาว่าอันอยู่ไทยเขาตัดอยู่ลาวบ่ตัดตัดคือกันเนาะตัดปลายคือกัน
ตัดหน่อยหนึง
ตอนดำแล้วเขาจึงตัดตอนเขาสิดำแล้วเขาจึงตัดหรือว่าบิดเอาก็ได้
โอ้สมมุติจังซี่
อืม
เอายกตัวอย่างแล้ว ปุ๊บสีดำ
บ่เขาตัดอยู่มัดว่าเขามัดไว้ให้นั้นแล้วเขาจึงเอาผ้าเอามีดไปตัดก็ได้
บ่ ไอ้ว่ามันเข้าใจว่าจับปุ๊บ
บ่เละไผสิปิดเอาได้
จังซี่บ่แม่น
ดำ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 เลย ลก
เอาลกหลังจากที่
ครับ
บอยก็ได้ลองเบิ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็น้องติน่า สีดทำการลกนะครับ เพิ่นว่า เฮ็ดจังใดก็เบิ่งติ
อืม
เฮ็ดจังใดก็เบิ่งก็ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแล้วติเนาะ แม่นบ่
บัดบ่ถ่ายเพิ่นก็จมคิดฮอดเนาะ
คิดฮอดจังใด
คิดฮอดติน่าบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ
เอาคิดฮอดแต่ติน่าติบ่คิดฮอดอ้ายนำบ่พี่น้องเพิ่นจมคิดฮอดอ้ายนำบ่
บ่เอบ่มาบ่มันก็มีหลายคอมเมนต์อยู่ก็ไปอ่านคอมเมนต์อยู่แต่ว่าเขาบ่ทันตอบเนาะก็คือเห็นนี่แหละเป็นอันนี้
บ่
สัญญาณก็ช้าเนาะไอ้เอกก็
ส่วนมากเพิ
คือสิอธิบายได้อยู่
่นอยากให้มันเป็นไปจั่งใดความเป็นจริง เพิ่นอยากให้อ้ายอยู่นำติน่าตลอดเลยแม่นบ่ มีบ่
บางคนก็ว่าเออสนับสนุนบางคนก็ บางคนเขาก็ว่าเออเหมาะสมกันอยาก
<laughs>
เชียร์อีหยังเชียร์ให้เอา
เชียร์ให้เฮ็ดหยังติเอ้ย
คู่จิ้นเนาะ
คู่จิ้นติ เป็นได้อยู่บ่
จิ้นแท้ จิ้นแท้หรือจิ้นปลอมนี่ติดตามเบิ่ง
สิบ่พอได้กินอยู่บ่หรือจั่งใด มีความรู้สึกพออยากได้กินอยู่บ่จั่งใด เอาตรงๆตรงๆตรงๆเลย ฮะ
ถ้าเบิ่งเอา
โปรดติดตามมันบ่ คันคนเบื่อกันคือสิบ่อยากให้มาจักเทื่อติเนาะ อันนี้ก็คือสิอยากให้มาดูอยู่ติ <laughs>
เพราะว่าช่องเอมีคนติดตามหลายเด้มีคนรู้จักหลายเขาก็เลยเอออยากให้มาอหย่างซี้นะ
บ่ บ่แม่นอยากให้มาตามหาหัวใจคือเขาอยากให้มาติ
เขาอยากเห็นธรรมชาติ โทรศัพท์เปียกหมดละ
คันถ่ายแต่ธรรมชาติบ่ถ่ายติน่าเพิ่นก็บ่เบิ่งคือเก่าเพิ่นก็อยากให้อ้ายมาหาติน่าแหละในความเป็นจริง
แม่นบ่
แม่นบ่
อืมน่าจะแม่น
ตอนนี้ก็ฝนตกแรงแล้วเดะนี่
อืมปิดคลิปปิดคลิป อีหลีโทรศัพท์ติน่าบ่ได้กันน้ำเด้
<laughs> แม่นบ่โอเคต่อนำอ้ายเอเนาะ
เออ เปียก อืม
นี่ ผมกะ ลุยนำน้องติน่าครับกะให้น้องติน่าลกให้เบิ่งเลยนะครับณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเอา
เปียกหมดเลย
กล้องลุยฝนครั้งแรกตั้งแต่ดาวมา <laughs> งวดก็บ่ทันได้เบิดเทื่อ
ฝนตก เบิ่งเบิ่งเวลามันตกใส่นา เดี๋ยวเราก็สิขอลกกาก่อนเนาะ <laughs> ติน่าสิขอลกกาแต่ว่าให้เอถ่ายให้
โอเคครับ ได้สิเบิ่ง
รถเส้นรถ
โทรศัพท์เปียก
การทำงานของน้องติน่านะครับ
เปียกเบิดเอาไว้ในถุง
การทำงานของน้องติน่าถือว่า เก่งนะครับ
แปรรถ มันสิได้
นี่ครับทางครอบครัวของติน่าเพิ่นก็สิพากันลกกาแบบนี้นะครับลกเลย โอ้อันนี้ทำหน้าที่ในการเฮ็ดหยังนี่
คนกล้า
ขนกล้าไปรถวะ
โดย
โอ้เดี๋ยวเอขนซอย อ่ะ ติน่าลกเดี๋ยวอ้ายสิไปขนกล้าก่อน
โอเค
เอาไปจั่งใดนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวผมสิทำหน้าที่ในการขนกล้าครับพี่น้องครับขนกล้าซะก่อนบัดนี้ขนกล้าไปรถเอ้าคือบ่หาน้ำมาหาบวะ
หาบก็ได้
อืม
มันก็มีแนวหาบ
มีน้ำหาบบ่
มีอยู่แต่ว่าอยู่เถียงนาบ่ได้เอามา
กินข้าวแล้วค่อย นี่ เอาน้ำหาบ มาเนาะกินข้าวแล้วค่อยเอาน้ำหาบมา ได้อยู่ครับแม่ครับโอ้บ่ได้ย่านฝนเด้อนี่ก็ได้ แม่ย่านตั้งแต่อัน เปื้อนแต่ดำตั้งแต่ไข่แต่หนาวตัวนี่ บ่หนาวดอก ทนทานคือกันครับ สิถือเอาซ้ำนี้ครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งที่จับกล้อง ไปกันเด้อ
โอเค
ไปกันเด้อ
บ๊ายบาย <laughs> ไปไป
<laughs> ไปไกลสัตว์เนี่ย สิให้กลับมาอยู่ตี้
กลับมา
ยังสิไปนอนเว้นหาเทียงนา
กลับมาแล้วกลับมาลูกกาเนี่ย
<laughs> ไปพี่น้องครับเขากสิเดินทางในการขนกาไปรถนะครับขนรถไปกาขนกาไปรถไกลเติบครับพุ่น พูน ย่างไก่เลย ไป เขาก็ต้องหาแล้วหานั่นสิไปได้ นะครับ รถที่เขาขี่มาเนี่ยเพื่อที่จะแก้กาไปนะครับไปดำหน้าอีก ธงหนึ่งนะครับ เพราะว่าธงนี้มันแล้วแล้วไปกัน คันแท้หน้าก็สิเป็น ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่ ฝนตกแล้วจะฟ้าไปเฮ็ด พูน มาแล้วพูน ไป ไปไปไป ฝนมาแห้งแล้วครับพี่น้องครับ กลับมารอดกลับมารอด เป็นยังคือได้แลน
เนี่ยฝนมาให้บอกฝนไล่กล
ฝนไล่กลแล้วเนาะ พูน
เบิ่งทางพุ่นดูแดด
อยู่ทางพี่แดดครับพี่น้องครับ แต่ก็ต้องเข้าห่มแหละครับซะก่อน มาหอดโลกได้ข้าวเดียวก็ได้เข้าห่มรถโอ้ย บ่เป็นฝ่าฝนเพิ่นบ่อยากให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตี้จังได๋ เศร้าไงเศร้ามีแฮงซะก่อนเฮา ม่วนขนาดครับ
เดินทาง
ว่าหันครับพี่น้องครับฝนตกไล่นะครับกะรวบรัดขั้นตอนเลยนะครับ กะบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเบิดทุกขั้นตอนนะครับตอนนี้เฮาหลังจากที่เฮาโลกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิทำการขนกาเนาะตินาเนาะ
อืม
ขนกาขึ้นรถกลับบ้านนะครับในเส้นทางเดิมของเฮานี่นะครับ มีวิธีการขนกาจังใดนะครับก็คือว่าขนมาเบิดแล้วหาบมาเบิดแล้วครับ รวบรัดขั้นตอนเลยนะครับฝนตกไล่เฮานะครับเฮาก็มาฮอดปุ๊บโลกา 2-3 มัดคือสิหนีไปแท้เบาอีกบ่แม่นทำท่าซิบ่ติ <laughs> อ่ะนี่ครับพี่น้องครับ ก็สิเป็นบรรยากาศในการนำกานะครับเรานี่นะครับกลับบ้านนะครับที่เฮา ลกไว้ ได้ประมาณจักมัด
100 ปลาย
100 ปลายมัดโอ้เก่งแถววะ
เอาแต่ซ้ำนี่เนาะ
เอาแต่ซ้ำนี่เนาะอ่ะ เครื่อง
บ่สมีก็คือ บ่มีแล้วมันเบิด
<laughs> เบิดแล้วบ่ ติน่าลกได้จักมัด จักมัดตรงๆ
สอง
<laughs> ได้อยู่นี่ครับกะซอยกันร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ในการหอบเนาะ เอ้าพี่น้องเขาก็คงสิเห็นเส้นทางที่มาแล้วล่ะ
สิเห็นแล้วก็บ่ต้องเบิ่งตอนเมือเนาะ
<laughs> บอกให้แท้ เพราะว่าเขาก็สิปิดคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ เพราะว่าพี่น้องเขาก็ได้เห็นเส้นทางในการเดินทางที่บ่าวเอมาแล้วนะครับกะสำหรับคลิปนี้ครับกะขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามฮักแพงเป็นกำลังใจให้บ่าวเอและกะน้องติน่าโดยดีตลอดมานะครับเนาะกะขอให้ ฝากพี่น้องนำแน่ก็แล้วกัน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้องนางคนงาม
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
ครับ พี่น่าจะเป็นหยังจังถ่าตามติดเบิ่งเนาะ โอเคครับ สวัสดีค่ะ